พอดีเราเห็นของดีแล้วทุกคนแต่มันไม่ได้อยู่ที่ต้นนะมันอยู่ในตะกร้ารถของใครไม่รู้ตอนนี้ก็จะเกิดการลักไปแอบแซบอย่างเงี้ยเราชมค่ะนี่ค่ะเขาเรียกว่า อะไรบักโคใช่ไหมบักโคตะโคนั่นแหละอะไรก็กินกินไปเถอะ ใช้กล้องหลังค่ะวันนี้เราจะมากิน ลูกอะไรก่อน ไม่รู้ว่าภาษาเขมรเขาเรียกตุมปันรัวนะคะส่วนภาษาไทยไม่รู้จักนะแล้วก็
เป็นตัว
บักโคเหรอนั่นแหละ กลืนเม็ดลงไปแล้ว มันจะไม่มีคลิปที่แตก ไม่ได้คายเม็ดออกอ่ะขี้ไม่ออกแน่ๆเลย เอาบ่กินบ่กินบ่จ้ะ กินบ่จ้ะอย่างเงี้ย
ไม่กินครับป้าจ๋า
ไม่กินบ่จ้ะเหรอเขาเรียกว่าลูกอะไร ลูกชเวฟค่ะอันนี้ลูกชเวฟนะทุกคนจะรู้จักชื่อแล้วหลังจากที่สงสัยมานานว่ามันชื่ออะไรลูกชเวฟ
มาดูตรงนี้
เขาเรียก
อะไร เอากินด้วย
ไม่ได้ อ่ะมันจะติดคอค่ะ
ดูแล้วกันก่อนดูดูวิ่งไปไกลเลยดูออกจากหน้ากล้อง
ที่จริงมันต้องถ่ายเม็ดเดี๋ยวมันที่ไม่ออกอ่ะมันจะเป็นปัญหามากๆเลยนะ
สวัสดีครับลุงจะพาน้องไป
ขับรถ
ขับได้แล้ว เร็วๆขับรถของกันได้เลยใช่
จริงเหรอ เอาพี่ขวัญซื้อให้แม่
หนูว่าจะขับไปเรียนก็อยากขับจริงเลย
เดี๋ยวจะให้ดูเบื้องหลังนะคะ
เบื้องหลัง
นี่บักโคบักโคใช่ไหมไม่รู้จักหรอกหลานนี่น้องเพลงเรียกว่าอะไรนะเรียกว่าอะไรนะดูทำหน้าตาดูทำหน้าตาดูทำหน้าทำตาสิเรียกว่าลูกอะไรนะ
ลูกชเวฟ
อ๋อลูกชเวฟค่ะโอเคทุกคนคะอันนี้คือลูกชเวฟนะคะไม่รู้มาจากเมืองไหนบ้านไหนหรอกนะเรียกว่าลูกชเวฟโอ้โหแต่ละคนดื้อมากเลย